น้องก็ดูคุณปู่สิลูก
ขั้นเมื่อพุ่นก็เอาไปให้ร่วงมันขั้นบ่ เอาไป
บอจังไหนคือสุดสุด พ่อไปกินไปเลย
ยังเหรอให้ไปปิดรถ
น้ำ
หำไหน
ไง
หำหน่อยคือว่าไปปิด
หน่อยคือบ่ได้ค่ะ
นายคุณปู่มาแล้วหน่อยขอบคุณคุณปู่ก่อน แล้ว
ไหลออกมาอีกแล้วคุณเจ้า
อะไรนะ
โอ้โห
ไป
สวัสดีครับ สวัสดีก้มหัวลงด้วยครับ
ไม่บอกคุณปู่ก่อน บอกคุณปู่ว่า
พี่ก็ข้าวจะไปเที่ยวโลตัสนะเนี่ย
สวัสดีครับ
บอกคุณปู่ว่าไงครับ
น้องกันกลับ
บอกคุณปู่ว่าไงลูก
น้องกันกลับก่อนนะครับ
เจ้าเป็นบ่ ยำนี่เด้อ
มันถ่ายบ่ได้มัน
บ๊ายบายสิ เอาบ๊ายบายไหนบอกจะบ๊ายบายคุณ
เอาไปบายคุณปู่ลูก
บ๊ายบายก่อน
บายบายคุณปู่สิลูก
บ๊ายบาย
บ อกคุณปู่หน่อยบอกคุณปู่หน่อยว่า
น้องการกลับก่อนครับ
ไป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 
ทุกครับไปสิทุกครับไปสิลูก ทุกครับหน่อยทุกครับหน่อยทุกครับหน่อย
อุ้ย